หมูกรอบนะครับวันนี้คะน้าหมูกรอบ ล้างหมู ให้สะอาด ส้ม จิ้มนิดนิดหน่อยหน่อย ทอดเดี๋ยว ได้กรอบนอกนุ่มใน รูปเป็นหรือเปล่า คนไม่เคยทำก็ทำแล้ว <laughs> ทำเป็นแค่นี้แหละ โอเค ใส่เกลือเล็กน้อยขยำเกลือนิดหน่อยมันติดกระทะ พอได้แล้ว เติมน้ำเกลือเล็กน้อย โอเคได้แล้ว ล้างน้ำ วางให้น้ำมัน หยดออกหน่อย ตั้งกระทะใส่น้ำมัน อย่าใส่น้ำนะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ไม่ได้ใส่น้ำใส่น้ำมันนะครับทอดทอดทอด ทอดมันหมูอีก เยอะ ทำไปบ่นไป ตั้งกระทะให้ร้อน น้ำมันร้อนจัดก็หมูใส่นะครับทีนี้ หมูใส่หมูใส่ ไม่ใช่ใส่หมูหรอก ทอดกรอบนะครับใจเย็นๆมันจะน้ำหมูกรอบไม่ต้อง เร่ง มันไหม้ไม่ต้องกินอะไรอย่างนี้ ท ได้ปลาได้บาไม่ได้มาก็เริ่มจะไม่เข้าแล้ว เก็บไว้หน่อยกระเด็นใส่ ช้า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 อย่ารีบกับข้าวทุกอย่างต้องช้า ไม่รีบก็ ทำให้คนกินจะทำให้ขี้กิน ทอด หมูให้กรอบ นอกนุ่มใน จะไปจัดเครื่องไว้สักหน่อย หั่นคะน้าอันนี้รีบไว้แล้ว ล้างผักคะน้าสักหน่อย ครับ ล้างก่อนล้างก่อนสารเคมีออกก่อน รู้ว่ามันแค่ทำอะไรไม่ได้หรอก <coughs> เข้ามาเยอะไล่ออก เอา คะน้า เตรียมไว้ เป็นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ไม่ถูกเม้นใต้คลิปด้วยนะครับ ทำแล้ว เหนียวเนี่ยผมไม่เอาหรอกปอกออกหมดอะ เหนียวมันเหนียว เม้นใต้คลิปไว้ลูกด้วยเดี๋ยวลูกจะมาเบาผมเองละ อึ๊บ อัน อัน อึ๊บ ตกเล็กน้อย อัน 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 โอ้ พาไปเที่ยวหัวหินคมดีว่ามีด หมูเราก็ทอดไปไม่เสียเวลาโอ้ เหนียวอะไรเนี่ยผมว่าผมไม่รู้หรอกคนอื่นผมว่ามันเหนียวไม่รู้เยอะยังไงไม่รู้ ก็ออกหมดอะเนี่ย อัน พอพอคำ เดี๋ยวก็ว่าใหญ่เลยผู้ชายทำอ่ะ นิสัยมันอยู่อย่างนี้ละ เอ้ย อันพอคำไอ้เล็กๆไม่เป็นไร ตัดทิ้ง อันพอคำพาไปเที่ยวหัวหินคนดีไม่โอ้ยตาย ไม่เจอหัวหินตั้งนาน ประจวบคีรีขันธ์ตั้งนานแล้วไหม โอเค ไปเที่ยวประจวบหน่อยโอเค เสร็จนะครับ ต่อไปหั่นพริกสด มาผ่านะครับไม่ได้หั่นโอเค นี่นี่ เผ็ด ลูกสาวก็ชอบจัดก็เอาละใส่แบบนี้ผมอะ พริกผมทิ้ง <laughs> กินเยอะ โอเค แบบนี้นะครับ ใส่ แล้วเดี๋ยวตบกระเทียมไว้เจียว ผัด สูตรของผมนะไม่รู้นะเขาทำกันอย่างแบบไหนนะคนอื่น สูตรไต่กงเรือประมงอย่ามาว่ากันเด้อ ทำให้ลูกกินได้ก็ดีแล้ว ตบกระเทียมเตรียมไว้ใส่ เอาโดน โดน โดน สับสับซอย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 สับสับ โอ้ยเหนื่อยเว้ย ทำไปบ่นไปอันนี้ ไม่รู้จะกินได้เปล่าเนี่ย โอ้ย โอ้ยพ่อกันออกไปทะเลไม่รู้ทำอะไรกินได้คนไม่เคยทำกับข้าวเป็นใจอยู่ได้โอ้ยเหนื่อย โอเคเสร็จ อะไรต่อวะเนี่ย ก็มาดูหมูดูหมูที่ทอดไว้ โอ้ยไม่ได้หรอก เออ ข้าวให้อร่อยให้ใจเย็นๆยังไม่ได้เลยยังไม่ ร้อยตายเลย ชั่วโมงแล้วมั้งงานนี้ โลกจะกินแต่คนทำก็เหนื่อยทำไปบนไปแล้วนี้ โอ้ ต้องปิดให้ดีนะ กระเด็นใส่ โอ้โหไม่ต้องดูเลยโอ้เห็นไหม <laughs> ขนาดเป็นสาว สะดุ้งเลย โอ้โห กลิ่นหอมกลิ่นหอมดีแล้ว ใส่ขยำเกลือไปนิดนึง นี่แหละผู้หญิงก็ไม่ค่อยทำกันเพราะอะไรมันกระเด็น เพราะมันจะสุก โอ้โห นั่น นั่น ลูกสาวอยากกินภัตตาคารร้านอาหารเอาเอาจัด พ่อมันเหนื่อยทีนี้ ทำกันไป เริ่มจะเลี้ยงจำขึ้นมาแล้วใจเย็นๆนะครับทำของประเภทนี้ทุกอย่างกับข้าว ใจร้อนไม่ได้ คนกินไม่ใช่จระเข้กิน <laughs> ไม่รู้จะพูดบรรยายยังไง นั่น ดีนะส้มจิ้มไปมันมีอากาศระบายไปอย่างนั้นอ่ะโอ้โหแรงกว่านี้ ทำกับข้าวเจาะถ้าประเภทนี้ส้มจิ้มก่อนมันจะระบายอากาศออกอย่างนั้นมัน โอ้โหเลยละ ถึงว่าทำไมใช้ใช้พ่อมันทำโอ้แบบแบบนี้เองโอ้ใช้เรือทำกินนะแล้วไม่ค่อยทำหรอกของแบบนี้ช้า ก็จะเสร็จ ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้าไม่ตัดคลิปชั่วโมงนึงเต็มเลยล่ะ ดูผลงานเล็กน้อยก่อนในตรงนี้ฝั่งนี้เราต้องปรับตรงใหม่ตรงมันมันยังไม่ นิ่งให้กรอบกว่านี้อีก ผลงาน รอบแรก รอบสองใหม่ กรอบนอกนุ่มในแน่นอน ตายว่าถอดซื้อใหญ่ไม่ไม่แม่มกิน <laughs> ไม่ไม่ต้องกินเลย ตัดไปออกไปเยอะนะเนี่ยไม่ไหวไม่งั้นชั่วโมงหนึ่งก็จะเสร็จ เหนื่อย โลกอยากไปเราเหนื่อยพ่อก็เหนื่อย ดู เริ่มจะโอเคแล้วเริ่มจะแห้งแล้ว เรื่องจำแล้วท่านเอ้ยโอ้โหคิดว่าไม่เป็นแล้วยังเป็น สิบกว่าปีแล้วไม่ทำเนี่ย เหลืองจำปิดขวา ต้องจิ้มก่อนนะเนี่ยส้มไม่ได้อย่างนั้นมันกระเด็นใส่โอ้ไม่ต้องทำหรอก ใจเย็นๆด้วยทำของแบบนี้ไม่ใช่รีบ ไปขโมยเขากินเรากินของเรา ทำไม่ค่อยเป็นหรอกผมกับข้าวทำได้นิดๆหน่อยๆแค่ถ้าโลกใจพอทำได้แต่คนอื่นเมียใช้ผมไม่ทำหรอก เป็นแบบนี้ อย่ารีบแล้วมันไม่กระเด็นแล้วทีนี้มันอิ่มตัวของมันแล้ว แรกแรกก็ กระเด็น ถ้าเป็นผู้หญิงท้องลายแล้วก็ ต้องรู้จักทำกับข้าว บริหารให้ดีมันจะโอเคอยู่ เดี๋ยวก็น้ำมันนี้ผัดใส่ ซอสหอยนางรมเข้าไปสักเหยาะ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 ใส่เครื่องลง หั่นหมูก่อนเดี๋ยวหั่นหมูให้ก่อนเสร็จก่อน ปิดแก๊ส เสียดายน้ำมันน้ำมันมัน น้ำมันหมู ตักออกสักนิด น้ำมันพืชมันเหลือนิดเดียวเดี๋ยวนี้หมดแล้วมั้งมีแต่น้ำมันหมูออกไปแล้ว หมูสามชั้นนะครับหมูสามชั้น มาหั่นเดี๋ยวมาหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วเราลงไปผัดต่อ ดูจะถูกหรือเปล่านะผม ไปเรือทำอยู่อย่างนี้แหละทำกินของผม ฝั่งนี้ได้แล้วโอเคแล้วเหลืองฉ่ำแล้วโอเคแล้วทีนี้ มันประมาณแล้วไอ้ฝั่งทีนี้ ไม่เกิน สามนาทีก็ได้แล้ว มาพักก่อนสะเด็ดน้ำมันร้อนส้อมกดหั่น เราเจียวกระเทียมไปก่อน กระเทียมแป๊บเดียวมันก็ร้อนน้ำมันมันร้อนน้ำมันออกหน่อยอย่างนั้นมันเยอะหืน หืนน้ำมัน ไม่ได้สอนนะถ้าเกิดทำตัวนี้จิ้มก่อนไม่อย่างนั้นมัน โอ้ยกระเด็นใส่ตายเลยล่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงท้องลายแล้วก็บอกโอ้ย มันกระเด็นไม่เยอะมันจะมีอากาศระบายมันเห็นไหมขึ้นมาในช่องอ่ะ เราจิ้มกับส้อมผมจิ้มไปกับส้อมเมื่อกี้มันจะระบายอากาศได้ ใจ ลงทั้งชิ้นซีซัว เรียบร้อย ทำกินต้องรู้จักบริหาร รู้จักด้วยว่าตัวไหนเป็นอะไร เอาเปิดหน่อย โลกสาวมาจะให้เปิดแสงก็เปิดก็เปิด โอเคนะครับ เดี๋ยวจะหั่นละได้มาแล้วครับหั่นเป็นชิ้นเล็กโอ้ยกรอบนอกนุ่มในจังด้วยโอ้ย นั่นพอคำพอ โอ้โห น่ากินน่ากินวะ อืมอ๋อโดนไก่นี่ ว่าทำไมไม่ไป โอ้ตายแล้ว ชิ้นบางๆอย่าเยอะมันก็ขายก็ได้กำไรกับชิ้นบางนี่แหละ <laughs> หั่นไป ชิ้นเบอร์เหลือแค่นี้หั่นแล้วเรียบร้อย เหลือนิดเดียวดู ชิ้นใหญ่ซื้อมา น้ำมันหมูเมื่อกี้ละผัดกระเทียม ทำของผมแบบนี้นะใช้น้ำมัน แบ่งออกไปแล้วมันเยอะเกินไป ทำของผมแบบนี้ ผัดกระเทียมให้หอมๆสักหน่อย มือ ผัดกระเทียมแล้วหมูมาผัดกับ น้ำมันอีกรอบ ล่องสายตลอด ห้องครัวมันแคบก็เลยต้องไล่โลกออก ผัดหมู ใส่หมูผัด จะเร่งแกแล้วนะเหนื่อยแล้ว โลกจะกินพ่อก็บ่นละทีนี้ทำไปบ่นไปละ เอา พอแล้วจะใส่ผักแล้ว ใส่ผักใส่น้ำมันหอย จุบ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 หมดละอุ้ยพอดีละ โอเค ผัดเข้าไป ผักสลัดก็ยกออก นั่นนะเริ่มเร่งเริ่มเพิ่มแกะแล้ว โอ้ยตายตาย ส่วนผมนะไม่ได้เกี่ยวใครนะก็อย่ามาด่าผมนะด่าลูกสาวไม่ดูดูผมด่ากลับนะ <laughs> ใส่น้ำมันหอยใส่ผัก เสร็จ โอเคแล้ว ไม้กันน้ำหมูกรอบเอามันมากินเหมือนกันนี่วะโอเค <coughs> สุดท้ายใส่พริกนะครับพริกพริก ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับฝากคลิปลูกสาวด้วยครับผมขอบคุณมากครับผมที่มารับชมต้องพูดนะไม่พูด พี่โยได้ขอบคุณมากครับ จบแค่นี้นะครับ